ถุนานี่แหละเดือนนี้แหละนะครับครบรอบ2 ปี นะครับตั้งแต่ถมดินเม็ดแรกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เช้านี้ชุตลอนเที่ยวก็ได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร
นะ ตอนเริ่มสร้างหลวงปู่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ตอนเริ่มสร้างเนี่ยหลวงปู่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับหลวงปู่ท่านไปจำวัดอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม
คนมาเยอะมากๆเลยค่ะ
เราสร้างขึ้นมาด้วยแรงศรัทธา
ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะมากราบไหว้ขอพร
สร้างไปอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าหลวงปู่จะมาไม่มานะ
หลวงปู่ศิลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก็ออกกันคนละพันสองพันไปซื้อดินมา
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ซื้อที่ดินมา1 ไร่ ตรงรูปเหมือนใหญ่ตั้งน่ะมีเนื้อที่อยู่1 ไร่ นะ1 ไร่ เรารวมเงินกันลูกศิษย์ได้เงิน1 ล้านบาทไปซื้อที่ดินได้ไร่เดียว นะครับตรงนั้นนะครับ แล้วเราครับพลังบุญ หรือการทำบุญที่จะสำเร็จได้ ด้วยการให้ทาน นะครับฟังดีๆนะบุญจะสำเร็จได้ด้วยการให้ทานเหมือนพี่ๆที่ เอาปัจจัยมาหย่อนในบาตรมาร่วมถวายหลวงปู่นี่คือบุญสำเร็จได้ด้วยการให้ทาน นะครับไม่ใช่ว่ายืนอยู่ดีๆจะมีคนมายิงบุญ
หลวงปู่ออกมาต้อนรับ ศิษยานุศิษย์และประชาชนที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ กราบขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ตนวิเศษใสแสงพระจันทร์ขจรแยงบนพุงตนรัศมีหงเวหาพระราหูอสุรินทราตนเปิดฟ้าเมื่อหนาโทวิหน ตนทะลงวิมานภาสาร ในอากาศก็ตั้งเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือปัญญาตตลธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปขะพญากุเวลุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อาญายังอยู่ผู้ผาสตาบรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาททั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง ปวงภูมิพันแรงหนิ่งนำทวนพระพันจักขุวิญญาณตนนรงวิมานแห่งพอง กับทางพญายมราชโหรดี นางธรณีนางแอบนำตนทุกธรรมนางน้อยเมขลา อันรักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองพ้นในวังวนและยานามดุกธรรมกินผา ในภายนายานกวางคงเกียรติพื้นแผ่นปฐพีโบกกรณี และยำยา ทุกแรงอามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรี ล้านช้างหลวงกวางและหลวงอีไตปี เหนือพระใดพระดางกำไว้ซ้ายกรุงศรีอโยธยากำไว้ขวาแดนแดวเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศทองอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์
ว่าเขาเจ้าซื้อมาเราบ่มี เศร้าหาไซบีเรียมาอยู่ไสอยู่ นะ หาไปหามา ฝากรัสเซียขึ้นไปอีกโอ้ พ่อหนาวหรือแม่ บัดนี้ไซบีเรียเกิดแดดบัดนี้น้ำไหลลงทะเลหมด ก็สิบ่เกิน พศ73หรอมั้ง น้ำจากภูเขาไปหมดแล้วแม่
ครับ
30 ตุลาคือเก่าน่ะ
เออ
วันที่ 1 ก็คือเก่าน่ะมันไม่จะเต่าโกยนี่มันจังไง
สาธุ ฝากทั้งนั้นก็ได้แม่ แต่หลวงปู่เพิ่นเว้าภาษาจีนเด้อบางหันเด้อ ผู้ใดฟังจีนออกก็สิไข่แน่ เถาโกเถาโกนี่ภาษาจีนนะครับนะ แต่คนอีสานก็สิใกล้จีนก็สิไข่แน่อยู่ดอก นะหลวงปู่บอกว่าไซบีเรียภูเขา ที่น้ำแข็งมันโอบล้อมอยู่ตอนนี้มันละลายลงมามันจะหมดแล้ว ผู้ใดอยู่โซนกรุงเทพก็ ง่ายขึ้นมาเขาใหญ่ ให้ย้ายขึ้นมาเขาใหญ่ท่านย้ำวันที่30 ตุลาคม 2573 เนอะ อันลูกหลานมาเมื่อนี้ก็ดีหลายหลายผู้ครับขอให้ลูกหลานเบิดหนี้แน่เด้อ ขอให้ลูกหลานแล้วให้รวยขึ้นไปกว่าเก่าแน่เด้อ สาธุสาธุนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าหลวงปู่ก็ กราบขอพรหลวงปู่เด้อทุกอย่างสำเร็จด้วยจิตทุกอย่างสำเร็จด้วยใจนะสำเร็จด้วยจิตของเราด้วยใจของเรานี่แหละนี่ครับเมื่อกี้หลวงปู่ท่านก็ได้ นั่งภาวนาอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็พุทธพิ
ว่าตามเด้อคนอุปสาว่า เจสาว่าน้ำเนี่ย โลมา นะขา ว่าสามโตเท่านี้
เอา ท่านตาตาโจไปใส่ครับหลวงปู่
มันหายมันร้อนหมดแล้ว
โอ้มันลนเบิดแล้ว เกสาโลมานะคะทันตากับบ่มี่และหลวงปู่แขวเบิดนะครับ ตาโจ ตาโจกะเหี่ยวเบิดแล้วนะครับ
เป็นนิยายพระพุทธเจ้ากับพญามาร ก็เป็นแข่งกัน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็แข่งพญามารด้วยกัน พญามารเพิ่นก็ หว่านแหกวม โลกหน่วยนี้ โลกสวรรค์โลกพรหมโลก หมดพรหมโลกแล้วก็ อากาศ โลกวิญญาณโลก โลกบ่มีอิหยัง กับ เนวสัญญานาสัญญา ไปเป็นโลกพระนิพพานหมด บัดนี้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ พยายามสู้ด้วยบารมี10 ทัศ ทานศีล
พร้อมกันครับ อีกครั้ง มหาเศรษฐีดังๆ สาธุให้ลูกหลานเบิ่งนี่เด้อหลวงปู่ ลูกหลานด้วยๆเด้อ แม่เราอายุ90หลวงปู่มาสู่มือ มาได้ใส่ สาธุขอหลวงปู่มีร่างกายที่แข็งแรง นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ตลอดไป นะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่มาวันนี้ก็ขอให้โชคดีกลับบ้านไปขอให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะหลวงปู่สาธุสาธุสาธุค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง